ส่วนหนึ่งของการแสดงพื้นบ้านของครูผู้รับทุนครูสอนดี จากแต่ละโหนดของภาคใต้ ในงานการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพัฒนาสมรรถนะครูสอนดีภาคใต้ ซึ่งการแสดงของครูสอนดีในแต่ละโหนด นอกจากจะเป็นภาพสะท้อนถึงผลงานในโครงการครูสอนดีแล้ว ยังถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ และสร้างเครือข่ายของครูสอนดีในแต่ละจังหวัดของภาคใต้อีกด้วย โครงการติดตามสนับสนุนชุดโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้เด็กด้อยโอกาส โดยครูสอนดี เป็นโครงการที่ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชน หรือสสค ซึ่งมีความมุ่งหวังที่จะให้ครูผู้รับทุนครูสอนดีทั่วประเทศ ได้ใช้ความรู้ความสามารถ และความมุ่งมั่นต่อการพัฒนาเด็ก และเยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา ให้มีศักยภาพในการดำรงชีวิตอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข การดำเนินงานของโครงการนี้กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งในระดับกลุ่มจังหวัดและระดับภาค ครั้งนี้เป็นการจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับภาคใต้ ซึ่งจัดเป็นภาคแรก เพื่อให้ครูผู้ได้รับทุนครูสอนดี มีโอกาสแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน อันเป็นการเพิ่มพูนความรู้ ความสามารถในการดำเนินโครงการของตนเอง ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาสมรรถนะครูสอนดี 5 ภูมิภาค จำนวน 530 คน ที่ได้รับการสนับสนุนทุนครูสอนดี จากโครงการ สังคมไทยร่วมกันคืนครูดีให้ศิษย์ เชิดชูยกย่องครูสอนดี เพื่อต่อยอดองค์ความรู้ และขยายผลไปสู่แนวทางการพัฒนาศักยภาพครูทั่วประเทศ เพื่อช่วยเด็กด้อยโอกาส โดยเริ่มที่ภาคใต้ เมื่อวันที่ 7-8 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมพาวิลเลียนควีนเบย์ จังหวัดกระบี่
การจัดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่จัดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของโครงการติดตามทุนครูสอนดีของสสค เพื่อให้คุณครูทั้งหลายที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเป็นการขยายงานที่ตัวเองทำไปสู่บุคคลอื่น
สำหรับเวทีสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการพัฒนาสมรรถนะครูสอนดีภาคใต้ ได้จัดขึ้นเพื่อนำเสนอนวัตกรรมผู้ได้รับทุนครูสอนดี ในพื้นที่ 14 จังหวัด รวมทั้งสิ้น 87 โครงการ จุดเน้นของการสัมมนาภาคใต้ อยู่ที่การรวมตัวกันเป็นกลุ่มของครู เพื่อเรียนรู้ร่วมกันได้อย่างเป็นระบบและอย่างต่อเนื่อง ที่เรียกว่า Professional Learning Community หรือ PLC โดยหัวหน้าภาคและผู้ทรงคุณวุฒิประจำกลุ่มภาคใต้ 14 จังหวัด ได้ร่วมกันออกแบบกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ครูได้ทำงานร่วมกัน
รูปแบบของการจัด KM ภาคใต้นะคะ เราเน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมของโหนดทุกคน เราก็เริ่มตั้งแต่นาทีแรกของการนำเสนอผลงานเลยก็คือ ครูเขาต้องไปบูรณาการความคิดกันว่าในโหนดเขาเนี่ยมีกี่โครงการมีอะไรบ้าง และจัดมาในรูปของการแสดง อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่ว่าครูก็ต้องทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูก็จะเข้าไประดมความคิดตามหัวข้อหลัก ก็คือจะมีเรื่องของการจัดการเรียนการสอน มีเรื่องของทักษะชีวิต แล้วก็มีเรื่องของทักษะอาชีพ ใครที่สนใจในธีมเดียวกันนะคะก็จะเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่มเล็กก่อน แล้วก็มากระจายผลในกลุ่มใหญ่นะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวงกว้าง เน้นครูเป็นสำคัญนะคะ ต้องการให้ครูได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากที่สุดค่ะ
บรรยากาศของงานเริ่มต้นด้วยมโนรา โดยศิลปินตัวน้อยของครูคล้าวน้อยโรจนเมธากุลศิลปินแห่งชาติ ตามด้วยการสรุปสาระของโครงการของแต่ละกลุ่มจังหวัด ผ่านการแสดงพื้นเมืองภาคใต้ ได้แก่ หนังตะลุง ระบำรองแงง และดิเกฮูลู ซึ่งแต่ละชุดการแสดงนำเสนอโดยครูผู้รับทุนครูสอนดี และนักเรียนซึ่งเป็นผลิตผลของโครงการ จากนั้นเข้าสู่กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยรูปแบบกิจกรรมจะแบ่งครูสอนดีตามประเด็นหลัก ออกเป็น 8 กลุ่ม ได้แก่ การจัดการเรียนการสอน 4 กลุ่ม ทักษะชีวิต 2 กลุ่ม และทักษะอาชีพ 2 กลุ่ม เริ่มด้วยครูเล่าถึงปัจจัยที่ส่งผลให้การดำเนินงานโครงการทุนครูสอนดีมีประสิทธิภาพ หรือประสบความสำเร็จให้กันและกันฟังภายในกลุ่มของตนเอง สรุปเป็นความเห็นโดยรวมของกลุ่มบนฟลิปชาร์ต และจึงเวียนไปเรียนรู้ตามกลุ่มของเพื่อนอีก 7 กลุ่ม สุดท้ายกลับมาที่กลุ่มของตนเอง นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ทั้งหมดมาพูดคุย และสรุปผลอีกครั้งหนึ่ง การสะท้อนภาพรวมของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งนี้ โดยผู้ทรงคุณวุฒิส่วนกลาง ช่วยเติมเต็มการทำงานโครงการของครูให้ชัดเจนยิ่งขึ้น กิจกรรมภาคกลางคืน เน้นกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสัมพันธภาพระหว่างครูผู้รับทุนครูสอนดีและเครือข่าย มีการแสดงของครูในแต่ละกลุ่มจังหวัด แสดงให้เห็นการทำงานร่วมกันเป็นทีม
เราคาดว่านะองค์ความรู้ที่คุณครูกับผู้ร่วมงานที่มาการประชุม KM ครั้งนี้จะนำองค์ความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ของทุกคนเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงหรือดำเนินการขับเคลื่อนโครงการในงวดที่3เนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพลดความเสี่ยงต่ออุปสรรคและปัญหาต่างๆนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังจากการประชุมสัมมนา KM ครั้งนี้ครับ
โครงการที่ทำเนี่ยชื่อว่าโครงการสานรักเติมเต็มเน้นทักษะชีวิตจะพัฒนาในเรื่องของทักษะชีวิตของนักเรียนยากจนนักเรียนที่ถูกทอดทิ้งที่อยู่ตามสถานสงเคราะห์และก็เด็กกำพร้าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แต่ละกลุ่มอย่างนี้เนี่ยแต่ละกลุ่มจะมีความคิดที่หลากหลายเพราะฉะนั้นกิจกรรมของแต่ละกลุ่มเขานำเสนอเนี่ยจะได้นำไปต่อยอดบวกกับกิจกรรมของพี่ที่มีอยู่ซึ่งมีประโยชน์มากเลยค่ะ
ทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กที่มีความต้องการเป็นพิเศษในกลุ่มของเด็กพิการนะคะ ก็กลุ่มเป้าหมายตัวเองก็มีอยู่ 16 คนในเป็นเด็กที่อยู่ในโรงเรียน จากการที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้หนึ่งเลย คุณครูก็ได้เทคนิคใหม่ๆ จากที่ว่าเราได้แลกเปลี่ยนกัน แต่ละคนได้ไปทำมันแล้วประสบผลสำเร็จ อีกอย่างหนึ่งก็คือเทคนิคการสอน บางคนเขาใช้วิธีไปสอนถึงบ้านของผู้ปกครองเลย ในกรณีที่นักเรียนไม่สามารถไปโรงเรียนได้
KM ครั้งนี้นี่ถือว่าเป็น KM ที่มีคุณค่ายิ่งสำหรับคุณครูนะคะ นั่นก็คือเขาได้พบปะกับคนอื่นๆ ได้ฟังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ความรู้ต่างๆ ที่เขาได้ไปเนี่ยเขาก็จะไปพัฒนาและไปประยุกต์ใช้กับของตนเอง
โครงการที่ทำชื่อว่าโครงการพัฒนางานประสานคนเพื่อเด็กและเยาวชนด้อยโอกาสค่ะ พัฒนางานในที่นี้ก็คืองานอาชีพ งานจักสานจากเส้นพลาสติก และงานเดคูพาจค่ะ กลุ่มเป้าหมายอะค่ะมี2กลุ่ม คือกลุ่มนักเรียนด้อยโอกาสในโรงเรียนสตรีระนองค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มครูเครือข่ายในการจัด KM ในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะคะประสบการณ์การทำงานของครูในภาคใต้ทั้งหมด ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ได้นำประสบการณ์หลาย ๆ อย่างนะคะอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของงานอาชีพ ซึ่งคุณครูสอนดีหลาย ๆ ท่านได้จัดกิจกรรมกับครูในโรงเรียนของท่านนะคะ ก็คิดว่าจะนำเอาประสบการณ์หรือว่าโครงการต่าง ๆ อย่างเช่น การสอนอาชีพการทำการบูนนะคะ ขนมไทยเป็นต้นนะคะ หรือทำดอกไม้จันทน์นะคะ คิดว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กับนักเรียนในโรงเรียนสตรีระนองในโอกาสต่อไปค่ะ
ในการทำ KM ครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยคิดร่วมกันในคณะทำงานว่าเราก็ให้เขามาลักษณะฝึกทักษะการเข้าสังคม ฝึกทักษะการนำเสนอ แล้วทักษะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบไม่เป็นทางการ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราจะเต็มไปด้วยกิจกรรม แต่เราก็จะสังเกตว่าครูเขาสนุกและมีความสุข แล้วเราก็จะได้เห็นเขาแบบชีวิตที่เป็นประจำวันมากขึ้นกว่าที่จะอยู่กับโครงการ นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้เราก็คิดว่าเขาคงจะ มองเพื่อนทั้งในโหนดตัวเองและก็ต่างโหนดอย่างรู้คุณค่าซึ่งกันและกันว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีความสามารถและความสามารถนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่รูป กระดาษรูปเอกสาร ในอนาคตหลังจากนี้เราคิดว่าเขาน่าจะมีการพัฒนาในเรื่องของสื่อสังคม แล้วก็การสร้างศรัทธาให้เป็นที่ยอมรับขณะเดียวกันก็ไม่เคร่งเครียดเกินไป
เราคิดว่าหลังจากจบ KM แล้วเนี่ยเขาน่าจะต้องได้มีเพื่อนมากขึ้น เพราะเราถือว่าการที่เขามีเพื่อนมากขึ้นเนี่ยการทำงานในอนาคตจะง่ายขึ้น ส่วนของเด็กคิดอย่างนี้นะคะ คือพอครูเขาได้มาแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะเขาก็จะไปเห็นตัวอย่างของการทำงานของเพื่อนครูที่ทำกับเด็ก และตัวนี้ค่ะ คิดว่าเขาน่าจะเอาจำรูปแบบที่ดีคือ best practice ของแต่ละโหนดไปเพื่อปรับกับเด็กเขาวันนี้เราจะเห็นการแสดงของเด็กหลายคนที่มาแสดง อันนั้นคือผลพวงจากโครงการ
ผมคิดว่ากิจกรรมที่เราทำ KM ในภาคใต้บรรลุวัตถุประสงค์ อย่างดีนะฮะ มันทำให้ครูสอนดีกับเครือข่ายทุกคนนะครับ ที่มาพบกัน ได้เรียนรู้ได้ยกระดับตัวเอง จากการไม่รู้ปรับมาเป็นฉลาด จากนั้นก็จะกลายเป็นคนมีปัญญาในการที่จะ ทำทุกอย่างให้ดีขึ้น
นับจากนี้ไป 14 จังหวัดภาคใต้จะไร้รอยต่อ ครูสอนดีทั้ง 87 คนจะช่วยกันทำงานให้ภาคใต้ได้กลายเป็นแผ่นดินทองผืนเดียวกัน สัมพันธภาพจะเกิดได้เมื่อร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ทำกิจกรรมร่วมกันฉันพี่และน้อง เกิดเครือข่ายสายสัมพันธ์โยงใหญ่แน่นแฟ้นทั้ง 14 จังหวัด การเรียนรู้นอกห้องเรียนได้ช่วยขยายให้เกิดขอบฟ้าแห่งการเรียนรู้ ได้สร้างพลังความคิดมากกว่าแค่ในห้องสี่เหลี่ยม ครูได้เห็นตัวอย่างการจัดการการเรียนรู้ในโลกกว้าง เพื่อช่วยขยายมุมมองของครูให้กว้างขึ้น ดังภาษิตจีนที่ว่า ทองคำมีราคา แต่การเรียนรู้สูงค่ากว่าทองคำ Gold has its price, learning is beyond price.